สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะป๊อปจะพาทุกคนนะคะ มากราฟเจ้าเปเรสเกียนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็เปเรสเกียเนี่ยเขาก็จะนิยมนะคะ ปลูกไว้สำหรับเป็นตอนะคะ ไว้สำหรับกราฟไม้เมล็ดนะคะ ไม้ที่เพาะจากเมล็ดอะค่ะ แต่ทีเนี้ยหน่อเล็กๆเนี่ยเราก็สามารถนำมากราฟได้เหมือนกันนะคะทุกคน วันนี้ป๊อปจะมากราฟหน่อนะคะ หน่อของแคคตัสนะคะโลบิเวียนะคะ ทุกคนก็ได้ เนี่ยค่ะ หน่อของแคคตัสนะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ ได้มา2หน่อนะทุกคน เดี๋ยวป๊อปจะมากราฟบน ตอเปเรสเกียนะคะ กราฟได้นะคะทุกคน ถ้าเป็นหน่อเล็กๆอะค่ะ ก็จะสามารถกราฟได้นะคะ แต่ถ้าเป็นหน่อใหญ่เราก็จะนำไปกราฟพวก บนตอพวกตอสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะเปเรสเกียนะคะ ก็มีวิธีการกราฟที่ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะทุกคน และการกราฟเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งของความเสี่ยงนะคะ จะมีบางต้นนะคะที่อาจจะไม่ติดนะคะ กราฟไม่ติดเนาะ แล้วก็มีบางต้นนะคะที่กราฟติดบางนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดา มีดที่ใช้นะคะ จะต้องเป็นมีดที่มีความคมค่ะ คมกริบเลยนะคะ ก็คือตัดทีเดียวเนี่ยให้ขาดเลยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตัดซ้ำหลายๆรอบเนี่ย ตอเขาอาจจะช้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะตัดประมาณนี้เนาะ เลือกตัดเฉพาะส่วนยอดนะคะ ที่ยังอ่อนอยู่นะคะ เพราะถ้าตัดลงไปมากกว่านี้ตรงที่แก่ๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อยติดนะคะ ถ้าเกิดว่าตัดครั้งแรกนะคะ ตัดขาดไปแล้วทีเนี้ยเขาจะมีความแบบว่าเอียงไม่เสมอก็ให้เราปาดจนกว่าจะ ตรงนะคะทุกคน แล้วก็ใบนะคะ ตรงตาใบอะค่ะ ถ้าเกิดอยู่ติดกับ ขอบข้างบนมากเกินไปก็ให้เราเฉือนออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว กิ่งนะคะ เขาแตกขึ้นมาเนี่ย จะแบบว่าไม่ดูไม่สวยนะคะ ทุกคนก็ให้เราตัดออกเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดใบออกไปด้วยนะคะ แล้วใบที่เราตัดออกนะคะ ก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะคะ ใบตรงนี้นี่แหละ ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะมาช่วยสมานนะคะทำให้หน่อของโรบิเวียค่ะ ติดกับตอเปเรสเกียได้ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับหน่อของโรบิเวียเราก็เลือกมาหน่อขนาดที่ไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ พอดีกับการกราฟบนตอเปเรสเกียเลยค่ะ ก็จะตัดนะคะ ตัดห่างจากตรงที่เขาเป็นรอยที่ดึงออกมาจากต้นแม่เขานะคะ แล้วก็ปาดไปหาท่อน้ำเลี้ยงอะค่ะ ปาดจนไปถึงท่อน้ำเลี้ยงเลย เราก็จะปาดเขาให้เขาเสมอกันนะคะ เพื่อที่เวลาเราจับมาติดเนี่ย เขาจะได้ไม่หล่นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปาดเสมอกัน เขาก็จะติดง่ายนะคะ ตรงกันนะคะ สำหรับท่อน้ำเลี้ยงนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยเนาะ ท่อน้ำเลี้ยงก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่จะเป็นขีดขาวๆ เป็นวงกลมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงจะอยู่ถัดจากขีดขาวๆที่เป็นวงกลมอะค่ะ จะเป็นจุดๆนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะ คือท่อน้ำเลี้ยง ให้เราปาดไปให้ตรงที่สุดเลยนะคะ เท่าที่เราจะปาดได้นะคะทุกคน แล้วเราก็ จะนำใบนะคะ ใบของเปเรสเกียค่ะ ผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งใบเขานะคะ เพื่อที่เราจะเอาน้ำที่เป็นวุ้นๆที่ใบเขาอะค่ะ คล้ายๆกับวุ้นของว่านหางจระเข้นะคะทุกคนที่เป็นเมือกๆเนี่ยแหละ ตรงนี้ก็คือกาวในการสมานนะคะ สมานหน่อโรบิเวียเข้ากันกับตอเปเรสเกียค่ะ พอเรา ทายางของใบนะคะ ไปที่หน่อของโรบิเวีย แล้วก็อย่าลืมทาไปที่ตอเป็นเปเรสเกียด้วยนะคะ ทุกคนเขาจะได้ติดกันง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาดูตรงหน่อตรงตอนะคะเปเรสเกียค่ะ เขาก็จะมีท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ลักษณะที่ เล็กพอดีกันเลยนะคะ ก็ให้เราวางทาบลงไปนะคะ ทาบลงไปให้เขา ตรงกันนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปวางไว้นะคะ เมื่อเรากราฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปวางไว้ อันนี้ป๊อปก็จะไม่ได้ใส่ ซองซิปนะคะ ไม่ได้เอาซองซิปมาใส่ล็อกไว้เนาะ ก็คือจะติดไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 วันนะคะ เขาก็จะเริ่มติดนะคะทุกคน ค่ะสำหรับอีก ต้นหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ กับตอเปเรสเกียค่ะ เราก็ตัดเหมือนกันเลย ส่วนตรงที่เป็นตาใบนะคะ ที่อยู่ใกล้กับรอยที่เราปาดให้ก็ให้เราตัดเฉียงๆนะคะ ตัดเฉียงๆออกเนาะ ส่วนหน่อของโรบิเวียเราก็ปาดเข้ามา ไม่ต้องลึกมากเท่าไหร่นะคะ ให้เราปาดให้เลยตรงแกนที่เขาเป็นตรง รอยหน่อที่เราเด็ดมาค่ะ ถ้าหลายคนสงสัยนะคะทำไมจะต้องใช้ยางที่ใบเขานะคะ ก็คือถ้าเราติดเขาไปแบบเนี้ย เขาจะร่วงง่ายนะคะทุกคน ที่ป๊อปใช้เมือกที่ใบของเปเรสเกียเนี่ยเพื่อที่จะเป็นกาวนะคะ ช่วยให้ติดง่ายขึ้นเนาะ ก็คือทดลองมาแล้วนะคะ ถ้าไม่ทา เมือกที่ใบของเปเรสเกียลงไปที่ตอกับที่หน่อเนี่ย เขาก็จะไม่ติดนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เขาจะมีความเหนียวมากนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็แปะลงไปเลยค่ะ เวลาแปะเนี่ยเราก็จะต้องจับกดเขาสักเล็กนึงเล็กน้อยนะคะ ให้เขาติดอะค่ะ นี่นะคะ กดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปวางไว้ในร่มนะคะ แล้วก็เราก็ยังไม่ต้องรดน้ำนะคะ นำไปวางไว้ในร่มประมาณ 3 วันนะคะ แล้วจึงค่อยรดน้ำค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นตอเปเรสเกียกราฟกับ หน่อของอิชินอปนะคะอิชินอป อันนี้ป๊อปกราฟไว้จนเขาติดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาติด มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะนี้จำไม่ได้นะคะว่ากี่วันแล้ว ไม่ได้เขียนวันที่ไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวจะลืมนะคะ ว่าเรากราฟไปกี่วันแล้วก็อย่าลืมเขียนวันที่ไปด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวป๊อปจะให้ดูนี่เลย อันนี้ก็คือเป็น แคคตัสนะคะ หูกระต่ายนะคะ ทุกคนหูกระต่าย นี่เลยนะคะ หูกระต่าย เขาก็จะมีหน่อออกมาเยอะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้เขาติดแล้วนะคะ แล้วหน่อเขาก็แบบออกมาแบบว่าเยอะมากนะคะ ค่ะก็อย่าลืมไปลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวิธีการกราฟบนตอเปเรสเกียนะคะ ที่ป๊อปชอบมากที่สุดเลยก็คือการนำกระบองเพชรนะคะ หูกระต่ายอะค่ะ เอามากราฟไว้บนตอเปเรสเกียนะคะ จะช่วยทำให้เขาแตกหน่อออกมาได้เยอะมากนะคะ ทุกคนแบบในที่ของป๊อปเลยค่ะ ค่ะป๊อปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ทั้งคนที่เข้ามารับชมตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของป๊อปก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามเนาะถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดเห็นนะคะ เพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมเข้ามาทักทายกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ